ภูมิของน้ำทะเลที่สูงขึ้นอย่างผิดปกติในปีนี้นะครับก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวแล้วก็ทำให้แนวปะการังในท้องทะเลไทยตายไปมากกว่าครึ่งครับซึ่งก็นับว่ารุนแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์นักวิชาการบอกนะครับว่าเกิดจากผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่ทำให้เกิดภาวะปะการังฟอกขาวกับแนวปะการังทั่วโลกและเหตุการณ์นี้ก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
สีสันที่เคยสวยงามของแนวปะการังในท้องทะเลไทยเปลี่ยนเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดนักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเกิดจากสาหร่ายซูแซนเทลลี่ที่เกาะอาศัยอยู่บนผิวปะการังและเป็นตัวสร้างสีสันหลากหลายได้ทิ้งตัวออกจากปะการังเพราะถูกกระตุ้นด้วยอุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงขึ้นกว่าปกติ น่านน้ำไทยเคยประสบภาวะปะการังฟอกขาวรุนแรงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ก็ยังไม่รุนแรงเท่ากับปีนี้ที่อุณหภูมิของน้ำทะเลสูงกว่า สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสจนทำให้เกิดปะการังฟอกขาวทั้งในฝั่งทะเลอ่าวไทยและอันดามันถึงกว่าร้อยละเจ็ดสิบ
ในบ้านเราก็ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสม แต่ปีนี้เนี่ย อุณหภูมิสูงขึ้นไป ถ้าประมาณ สามสิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดกระตุ้นให้เกิดให้เกิดปะการังฟอกขาวแล้ว แต่ว่าเมื่อเราลองบันทึกข้อมูลในน้ำแบบต่อเนื่องเนี่ยนะคะ ก็จะ มีการสูงขึ้นไปจนถึง สามสิบสอง สามสิบสาม หรือ บางที่ก็ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสเลยค่ะ ซึ่งถือว่าสูงมาก
ตามปกติปะการังจะฟื้นฟูตัวเองได้เมื่อธรรมชาติกลับมาสู่ภาวะเหมาะสมภายใน สองถึงสาม เดือนแต่จากการศึกษาล่าสุดพบว่าปะการังในท้องทะเลไทยตายไปมากกว่าครึ่งแล้วเพราะสาหร่ายซูแซนเทลลี่ซึ่งเป็นผู้ให้อาหารกับปะการังไม่กลับมาเกาะอีกเนื่องจากน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูงนานหลายเดือน ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการที่น้ำทะเลร้อนผิดปกติเป็นผลมาจากปรากฏการณ์เอลนิโญและภาวะโลกร้อนเพราะพบว่าในปีนี้ทะเลทั่วโลกต่างประสบภาวะปะการังฟอกขาวเช่นเดียวกัน
ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิน้ำ ยังมีแนวโน้มสูงขึ้นอยู่อย่างนี้เนี่ยความถี่ของเกิด ของการเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย อาจจะเป็นสามปีครั้งหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างปะการังฟอกขาวปีนี้ บริเวณไหนที่มีความเสื่อมโทรมค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ อย่างน้อยก็ สามถึงสี่ ปีที่จะกลับมา มีสภาพดังเดิมได้อีก ถ้าหากในระหว่าง สามถึงห้า ปีนี้ไม่เกิดการฟอกขาวซ้ำซ้ำขึ้นมาอีก
แนวปะการังเป็นทั้งแหล่งอาหารและแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแนวปะการังจึงส่งผลต่อความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศท้องทะเลทั้งหมด การป้องกันปะการังฟอกขาวไม่สามารถทำได้ เพราะเกิดจากปรากฏการณ์โลกร้อน แต่สามารถลดผลกระทบได้ เพราะงานวิจัยพบว่าปะการังที่อยู่ในระบบนิเวศที่สมบูรณ์ จะปรับตัวและทนต่ออุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงขึ้นได้ดีกว่า การลดการใช้ประโยชน์จากทะเลและงดการท่องเที่ยวหรือกิจกรรมดำน้ำ โดยปล่อยให้ปะการังพักฟื้นตัวเองตามธรรมชาติ เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยชะลอการเปลี่ยนแปลงนี้ได้